สวัสดีครับ ชวนเพื่อนอ่านวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านต่อกันที่บทที่ห้า วิธีรับโชคจากคนอื่นนะครับ บทที่ห้า วิธีรับโชคจากคนอื่น การที่เจอสังคมใหม่ คือความโชคดีที่แท้จริง วันหนึ่งขณะที่คุณกำลังนอนเกือกกลิ้งอยู่ที่บ้านอย่างสบายอารมณ์เหมือนเคย จู่ๆก็มีอีเมลจากบริษัทที่คุณไม่รู้จักเข้ามาในมือถือ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณคือผู้โชคดีถูกรางวัล สิบ ล้านเยน ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสนี้ กรุณาทำตามขั้นตอนของเราภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเหตุการณ์แบบนี้เป็นเรื่องจริงก็คงเหมือนกับบุญหล่นทับ ยังไม่ได้ทำอะไรจู่ๆก็ได้เงินสด สิบ ล้าน ไม่มีโชคที่ไหนดีไปกว่านี้อีกแล้ว ใช่ไหมครับ แต่ก็อย่างที่รับทราบกันดี เนื้อหาลักษณะนี้เป็นอีเมลหลอกลวง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างนี้อาจจะสุดโต่งไปหน่อย แต่หากเราใช้ชีวิตเหมือนเดิม เอาแต่อยู่ในห้องไม่ออกไปเจอคนอื่น โอกาสที่โชคจะมาอย่างไม่คาดฝันหรือดวงจะดีขึ้น นั้นแทบจะคาดหวังไม่ได้ เพราะโชคเป็นสิ่งที่คนอื่น เป็นผู้พามาไม่ใช่คุณ ตัวจริงของโชคในการพบหน้า เรื่องโชคดีส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการได้พบเจอกับสังคมใหม่ๆโดยบังเอิญ และปูทางไปให้ชีวิตหลังจากนั้นเปลี่ยนไป หรือไม่ก็ช่วยให้รอดพ้นจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก ผมจะอธิบายเรื่องนี้อีกครั้งภายหลัง แต่จากงานวิจัยของดอกเตอร์ไวท์แมนพบว่าคนโชคดีมีนิสัยชอบเข้าสังคมสูง คนที่มีนิสัยชอบเข้าสังคม ชอบการได้พบเจอกับผู้คนมากมาย จะมีบุคลิกที่เป็นเหมือนแม่เหล็ก ซึ่งดึงดูดผู้คนด้วยวิธีพูด สีหน้า ท่าทาง และมีความถนัดในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงระยะยาว แน่นอนว่าการได้เจอสังคมใหม่ ใช่ว่าจะเชื่อมโยงกับโชคดีทุกครั้งเสมอไป แต่การได้เจอคนมากหน้าหลายตาและดึงดูดพวกเขาเหล่านั้นได้ ทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้ใจกัน และคบหากันยาวนาน ย่อมสร้างโอกาสในการได้เจอเรื่องราวดีๆสูงขึ้นอย่างแน่นอน ซึ่งนั่นก็คือโชคดีที่เพิ่มขึ้นด้วย จุดเหมือนเล็กๆน้อยๆ จะช่วยให้คุณคุยถูกคอขึ้น เคล็ดลับในการสนทนากับผู้อื่น อย่างหนึ่งที่พูดถึงกันบ่อยๆ คือ ให้หาจุดร่วม เวลาคุยกับคนที่ได้เจอกันครั้งแรก หรือคนที่ยังไม่คุ้นหน้า เคล็ดลับดังกล่าวมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากฎแห่งความคล้ายคลึง ไม่ว่าอายุที่อยู่บ้านเกิดงานอดิเรก โรงเรียนที่จบ โครงสร้างครอบครัว หากมีจุดร่วมอะไรสักอย่าง ระยะห่างเชิงจิตใจที่เรามีต่ออีกฝ่ายหนึ่งจะแคบลงและรู้สึกสนิทขึ้นมาก ยิ่งจุดร่วมนั้นมีความเฉพาะเจาะจงมากเท่าไหร่ การพูดคุยยิ่งสนุกขึ้นเท่านั้น เรื่องแบบนี้คุณเคยมีประสบการณ์บ้างแล้วใช่ไหมครับ คุณเกิดที่ไหนหรือครับ เกาะคิวชูครับ อ้าวเหรอครับ ผมก็คิวชูเหมือนกัน คุณอยู่จังหวัดไหนครับ ฟุกุโอกะครับ อ่ะ ผมก็คนฟูฟุกุโอกะ คุณอยู่ในเมืองหรือเปล่า ยาฮาตะรู้จักไหมครับ แน่นอนอยู่แล้ว ผมอยู่ฮะยาฮาตะเหมือนกัน อย่างนั้นเหรอครับ อ่าผมอยู่แถวคุโรซากินะ อ้าว จริงหรือเปล่าครับ เรียนที่ไหนครับ ยาฮาตะครับ อ่ะ ยาฮาตะนี่โรงเรียนยาฮาตะใช่ไหมครับ ยาฮาตะใต้หรือยาฮาตะกลาง ยาฮาตะใต้ครับ อ๋อ ผมก็ใต้เหมือนกัน บทสนทนานี้ เป็นการเจอกันที่โตเกียวอาจจะเป็น อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกสักเท่าไหร่ แต่หากเป็นบทสนทนาระหว่างคนญี่ปุ่นที่บังเอิญนั่งรถบัสคันเดียวกัน ตอนอยู่พื้นที่ห่างไกลในประเทศคองโก หรือที่ไหนสักแห่งในแอฟริกา การเจอกันครั้งนี้คงเหมือนปาฏิหาริย์ ถึงแม้ทั้งสองจะไม่มีจุดร่วมอื่น แต่ถ้าคุยได้ขนาดนี้ ต่อไปจะยิ่งคุยกันถูกคอ การมีจุดเหมือนทำนองนี้ จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการผูกสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่าย แต่ไม่ใช่แค่จุดเหมือนที่มีแต่เดิมเพียงอย่างเดียว คนเราเมื่อใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ทำอะไรร่วมกันเป็นระยะเวลานาน จะค่อยๆคล้ายคลึงกันเอง เหมือนอย่างคำพูดที่ว่า ผัวเมียนิสัยเหมือนกัน เห็นอยู่บ่อยครั้งว่าหากคบเพื่อนที่ชอบกินบุฟเฟ่ต์เราก็จะเริ่มเจ้าเนื้อเหมือนเขา หากเพื่อนชอบแฟชั่นและมีหัวด้านนี้ เราก็จะเริ่มมีลักษณะเหมือนเพื่อนมากขึ้น ตั้งแต่การแต่งตัวเสื้อผ้าไปถึงทรงผม เรื่องบวกจะถ่ายทอดจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งทั้งวิธีคิดและการกระทำ ในเมืองเฟรมิงแฮม ทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกา มีการสำรวจต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปีจนได้ทฤษฎีทฤษฎีที่เรียกว่าทฤษฎีการติดเชื้อ ถ้าติดถ้าตามตัวอย่างที่ยกมาก่อนหน้านี้ หากเพื่อนสนิทอ้วนขึ้น เราก็จะมีโอกาสที่อ้วนขึ้น สองจุดเจ็ดห้า เท่า ลักษณะและพฤติกรรมอย่างอื่นก็เช่นกัน ถ้าเพื่อนทำงานพิเศษเราก็จะทำงานพิเศษ เพื่อนได้แฟนหน้าตาน่ารัก เราก็อยากจะมีแฟนบ้างเป็นต้น คนที่เราชอบหรือรู้สึกชื่นชมใช้อะไร เราก็อยากจะใช้เหมือนกัน เรื่องนี้เป็นเพราะความต้องการของเราที่อยากเป็นเหมือนคนที่เราชื่นชม ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม ยกตัวอย่างเช่นการโฆษณาซึ่งเป็นศาสตร์หนึ่งที่สามารถนำหลักจิตวิทยาเรื่องความอยากเป็นเหมือนบุคคลที่มีชื่อเสียงของเรา มาใช้ได้อย่างช่ำชอง นี่จึงเป็นเหตุผลที่เราเห็นนักแสดงหนุ่มที่ตัวจริงน่าจะร่ำรวยแต่ในโฆษณาโทรทัศน์กลับแสดงเป็นผู้ชายทำงานใส่สูทราคาถูกขับรถอีโก้คาร์คันจิ๋วอย่างสบายอารมณ์ไปทำงานอย่างมีไฟ เพราะโฆษณาต้องการให้เราใช้สินค้าแบบเดียวกับนักแสดงคนนั้นนั่นเอง และไม่ใช่แค่นั้น หากเรารู้สึกถูกใจใคร ความคิด ท่าทางอารมณ์ ไปจนถึงสีหน้าของเรา จะเป็นเหมือนคนคนนั้น ถ้าอย่างนั้น หากเราเลียนแบบวิธีคิด และการกระทำของคนโชคดีบ้าง ดวงของเราก็คงจะดีขึ้นเหมือนกันไม่ใช่หรือ คนที่คิดแบบนี้คือดอกเตอร์ริชาร์ดไวท์แมน อันดับแรกเขาได้สร้างโปรแกรมฝึกเลียนแบบวิธีคิดและพฤติกรรมของคนดวงดี เขาได้ทำการทดลองโปรแกรมนี้กับกลุ่มคนโชคดี และคนโชคร้าย ที่อาสามาเข้าร่วมการวิจัยเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน เมื่อครบกำหนด เขาให้ผู้เข้าทดสอบตอบแบบสอบถามว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรกับตัวเองบ้าง ผู้เข้าร่วมทดสอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบว่า นอกจากจะมีความสุขและได้เติมเต็มชีวิตเพิ่มขึ้นแล้ว พวกเขายังรู้สึกโชคดีขึ้นอีกด้วย เลียนแบบพฤติกรรมคนโชคดี ผู้อ่านบางท่านอ่านแล้วคงส่ายหัวใช่ไหมครับ ถึงอบอกว่าเลียนแบบคนโชคดีแล้วเราจะโชคดีขึ้นด้วย แต่รอบตัวก็ไม่ได้มีใครโชคดีขนาดนั้น หรือถึงอยากเลียนแบบก็ไม่ได้สนิทสนมขนาดนั้น หรือถึงสนิทถ้าจะเลียนแบบทุกอย่างก็คงจะรู้สึกแปลกๆ ดีไม่ดี อีกฝ่ายจะทำตัวเหินห่างด้วยหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นแบบนั้น แต่วางใจได้เลย เพราะผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาก็เพื่อคนที่เจอเรื่องแบบนี้นั่นแหละ ก็อ่านถึงหน้า เก้าสิบเก้า นะครับ บทที่ห้า อ่า ก็เดี๋ยวมาเจอกันครั้งถัดไปนะครับ ขอชวนเพื่อนมาอ่านหนังสือกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ